ว่าทาง
บ่ายค่ะ
ช่วงบ่ายทางอำเภอเขาจะมาจิตอาสาใช่ไหมที่จะมารื้อเนาะ
จิตอาสาค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
อืมนี่ครับ ก็ใต้สะพานรถข้ามนะครับ แม่น้ำนะฮะก็คง bye bye แค่นี้นะตรงนี้อ่าพี่ยินดีด้วยนะ
จ้ะใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าครับครับเดี๋ยวครับที่ทางประธานสภานะครับ
ทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือค่ะ
พร้อมสมาชิกเทศบาลตำบลบางเตยนะครับอ่าทีมพลังรัก บางเตยนะครับ ก็ได้มอบ อ่ามีน้ำมีข้าวสารแล้วก็ เครื่องบริโภคเนาะแล้วก็รวมถึงไข่มาม่านะครับ
ค่ะ
วันนี้ ก็พี่กุ้งเนาะ
ค่ะ
อ่ามีบ้านอยู่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่าเนี่ยครับ จากใต้สะพานที่มาถ่ายทำวันนั้นนะนะ
จ้ะ
อ่า ก็ตอนนี้นี่คือบ้านหลังใหม่นะครับ อันนี้เป็นโครงการของ ของทาง
อำเภอ
ของทางอำเภอนะ ที่จะมาสร้างบ้านให้อยู่นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ ครับ
จ้ะ
สิ่งสิ่งนี้นะผมก็เนาะที่พวกผมมอบให้นี่ก็คือเอาไว้อ่า เล็กๆน้อยๆเนาะเอาไว้เอาไว้กินไว้อะไรนะครับครับผมครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่าครับ นี่กับพี่กุ้งนะครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับอ่าท่านใดที่ อ่ามีจิตใจอยากทำบุญนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ
ค่ะ
อ่า ทักมาที่ผมได้นะครับ ช่องอ่าลุงวร Channel นะครับ ทักมาได้เลยนะครับ ว่าใครจิตใจเมตตาอ่าอยากจะมาช่วยเหลือพี่กุ้งนะครับ
ค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับ
ขอบคุณนะคะ
ก็ขอบคุณนะครับ นี่
สู้ ๆค่ะ
ครับนี่ก็ทางอำเภอนะครับ ก็มาทาสีกันใหญ่แล้ววันนี้ฮะ
ค่ะ
คือร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นี่ครับ ผมจะถ่ายภาพอ่าภายในบ้านนะครับ อันนี้ไม่ใช่อื่นใครนะครับ อันนี้คือผู้ใหญ่บ้านทั้งหมดนะครับ ที่มาช่วยกันนะครับนี่ผู้ใหญ่อาหมู่เก้าผู้ใหญ่มงคลหมู่หกนะครับ หมู่สองโอ้โหนะฮะช่วยกันนะครับ หมู่สามนะครับ นี่ครับ นี่คือภาพบรรยากาศสีนะฮะ
จิตอาสาค่ะ
อสของอำเภออยู่แล้วที่จะมาลื้อเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ครับ ก็ใต้สะพาน รถข้ามนะครับ แม่น้ำนะฮะ ก็คง bye bye แค่นี้นะตรงนี้อ่าพี่ยินดีด้วยนะ
จ้ะใช่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าครับครับเดี๋ยว
ทุกหน่วยงานที่ช่วยเหลือค่ะ
ครับผมครับดีครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ยังไงก็คนไทยเหมือนกันครับน้ำใจนี่ประธานสภานะครับ
ค่ะ
อ่า จิตใจจิตใจดีนะคนไทยเหมือนกันจิตใจดีนะก็ฝากฝากพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ
รอยยิ้มคงหาไม่เจอ ฝากดูแล หัวใจด้วยนะ ฝากด้วยนะ อย่าให้ใคร ทำร้าย จับมือกันทุกก้าวของใจ ให้รู้เอาไว้ เราจะมีกันเสมอ ทุกนาทีฉันมีแต่เธอ เธอ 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 มีแต่เธอ